สบายดีพี่น้อง รับเพิ่นเลิกเรียนมา เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินว่าซั่น
อืม อืม
นี่อะมันแซ่บ
เอาวะ เออน้ำมันบอก
ข้อยละเอี่ยมขอโทษ
แม่แก้เหรอ
อืม อย่าไปใกล้
ไก่ KFC อ่ะ อ่ะกินลูกอ่ะสวัสดีค่ะป้าลุง
อยากเฮ็ดอยู่เดะแต่ว่าก็อยากอันนั้นพี่น้อง อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็แบบ อยากวางมาดอีกอะนะ
ติดตาม
กินลูกกิน ขอบคุณค่าก่อน เอาศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ขอบคุณค่ะ รอรอเลย จัง
ยาม
เป่าก่อน เออ เออ เป่า
แข้วก็บ่มีดอกถอนใกล้สิหมดแล้ว เหลืออีกเล่มใดบัดนี้
โอ้เขาเรือลายเหรอเนาะ
บ่ อั่น ความหมายคุณหมอว่าให้ไปอีกมื้อใด กะว่าควายคักคักบ่
ข้างหน้ามันค่อยสักพัก น่าจะกินไก่เสร็จ กินลูกกิน อ๋อน้องไปกินเขาเหรอ
อืม
กินกิน
กิน นี่เอาไปใส่นั่นโลด อืม
จุดร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม เออ ก็กินซะมันกินหมดนั่นล่ะ มันเอามาชุดใหญ่เราก็กินบ่หมด กินบ่หมดก็เสียดายเงิน ซื้อมาสองสามร้อย
เอากิน อืม
อร่อยไหมลูก
ก็กระหิวคือกันนะ
อืม หิวก็กิน ถ้าแม่แม่กับลูกมากินแต่พ่อได้กินอิ่มแล้ว ข้อยก็กินไก่คือกัน ครอบครัวนี่บ่เป็ดก็ไก่ <laughs> หมดปี แซ่บบ่แม่
อืม เอากล้วยทอด
อ่า
อืมแซ่บพี่น้องไหม ขนมนี่ใช่ไหมคนละอัน
พ่อก็จะกินอันนั้นอะเนาะ พ่อมักอันนี้ พ่อมักอันนี้ไหมพี่น้อง อ่า กินลูกกินกินกิน กินนี่แม่แม่ฉีกไว้ให้แล้วเนี่ยกิน เอาไปจ้ำแล้ว
มันแนมเบิ่งผู้ใดนะฮะ
โอ้ยเนี่ยเบิ่งลุงนี่ตั้งกะ เอากินกิน กระดาษเช็ดมือเช็ดปากที่ไหนเอาให้ลูกนะนี่นี่ เอาเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดมือเช็ดปากด้วย อืมเช็ดมือเช็ดปาก
กินกิน
กินแล้วกินกิน กิน นี่หยิบเอาเนี่ย นี่นี่นี่แม่ฉีกไว้ให้นะ จ้ำ อืม พ่อกินหน่อยนะพ่อกินหน่อยนะคำหนึ่งเนาะ อืม เออมีแห้ง
แม่ก็หิว
<laughs>
แม่ก็หิวด้วยเนาะ
เออ
แม่แก้ให้ดู สองชิ้นก็เลือกกินมาได้เลย
เออโดดนิ้วคักแต่พี่น้อง อย่าโดดคักหลายเท่านิ้วนะ
แซ่บแล้ว
อืม แซ่บคักบ่
แต่ว่ามันหอน
อืมมันฮ้อนๆนำ
ๆที่บอกมันเป็นหมักแล้วก็กินเลยดูดูกับลูกครับหมักติดใจ
เออ คันสิว่ามันคือไก่ทอดข้างนอกบ่มันก็คนละแบบเนาะ
อืม
ก็แซ่บคนละแบบ แล้วก็มันก็นั่งในห้องแอร์เย็นๆนำมันก็เลยมีแรง จั่งใดมันก็ต้องดีค่อยกินร้อนๆเนาะ กินบรรยากาศร้อนๆนะ อันที่มันอันตกลงไปก็เอาทิ้งไปเลยลูก ไม่ต้องไปเสียดายมันกินอันที่มันเหลือเนี่ย อืม นางมานาน่ะเป็นคนแบบว่าของหยังตกเลย คันถึงเก็บมาบ่กินก็ต้องเก็บซะก่อนเดะนิสัยนางเป็นแบบนั้น
อืม
อืม ชุดนี้เท่าไหร่ก็ร้อยห้าสิบ
เออที่เก้าบาท
โอ้ยได้บักหลาย ป๊าดเมียบ่นี่
อืมแกให้ลูกแล้วทำเนื้อมันอืม
โอ้โอ้ติ
แม่จะเห็นแต่กระดูก
จักพาแม่โอ้จักพาลูกมากินหรือพาแม่มากินเขาก็บ่รู้
กินกันนี่แหละ
<laughs> แม่ก็กินหลายเนาะมานะ
เอาบ่ล่ะ
แก้วบ่มีหยัง <laughs> เพิ่นเอาไปหยำแก้วโค้กว่ะ
เออกินอยู่ด้วยล่ะ
เออบ่เอาบ่เอา
เอามันฝรั่ง
มันฝรั่งไม่เอา อืม มันฝรั่ง <laughs> ไม่เอาใช่ไหมไม่ไม่นี่ผ้าเอาเออเช็ด
โนโนบ่เอา
เออ
อืม
อืม
ทำไมไม่กินล่ะมันฝรั่งอ่ะ มันอร่อยนะ
บ่แซ่บนะ
อืมมันอร่อยนะ รู้เปล่า
มาว่า
อืม อืมกินกินมันเบิด
เพิ่นก็รู้อยู่เดะว่าอันนี้เผ็ดเพิ่นก็บ่จ้ำเดะ
อันนี้แหละเพชรอันนี้ฮะซอสอันนั้นที่ซื้อ
แม่นบ่ โอ้บ่ โอ้มันมันเอาเพิ่น
มีซอสพริก
ติ
แล้วบอกกินน่ะ
เออ
บอกกินตัวมันเผ็ด
เออ
ซอสพริกเด่น อืม ซอสพริกมันอร่อยกว่ามั้ง มันนัว เนื้อมัน
อ้าว โอ้กินเก่งแต่ว่า อืมเช็ดมือด้วย เออเช็ดปากเช็ดมือ อ่ากินเก่งแต่ว่ากินเองอยู่เลยพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าแม่สี่ไข่ซื่อๆใครอยู่บ่มีเสียงของเสียงเพลงนำบ่เนี่ยเนาะ เอาวันนี้เฮาก็ สำหรับคลิปนี้ก็เออ
กินแล้วแม่ขนมอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้พี่น้องค่อยสิกินขนมวันนี้ เอาไว้ส่ำนี้อันใดบ่สุภาพเนี่ยขอโทษขออภัยอยากให้เห็นความน่ารักของน้องมานา กินข้าวกับแม่แม่ก็มักแล้วเนาะมันอันนี้หมดเลยติ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ